กับสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้พบกับผม AN Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว อ้ออย่าเพิ่งฮะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ต่อนะครับผม นี่เลยครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ครับผมวันนี้ ผม ซื้อต่อเพื่อนผมมานะครับ ในราคา 60 บาท นะครับผม เนี่ยครับ เพื่อนผมเรียกว่า minigun ไม่รู้จริงๆมันเรียกว่าอะไรนะครับ ผมก็ขอเรียกตามเพื่อนผมแล้วกัน ที่จริงอะที่ผมเรียกคือ ปืน แรกที่ผมเรียกนะคือกลหัวหมุน ใช่ปะ มันหมุนได้ เห็นไหม อย่างที่สองก็คือ ช่างมันนะครับ เห็นไหมครับ หนังผีชีวะก็มีครับ ถามว่ายิงได้ไหม ยิงไม่ได้ครับผม มันเป็นโมเดลนะ เนี่ยนะกระสุนนะ เห็นไหม นี่ผมช่วยเพื่อนผมต่อนะ นะครับ พรุ่งนี้ผมก็กะว่าจะมารีวิวไอ้นี่นะครับ ไอตัวต่ออะเลโก้ครับ Hero Factory นะครับ นะครับผม อันนี้อย่างสวยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับกับ minigun นะครับผม นะครับ บ๊ายบายครับ minigun